นี่ครับผม มื้อนี้ก็ได้ออกมาขายของอยู่ตลาดเด้อครับผม แต่ว่านี่ครับ มาขายยามใดก็แบบ คือแบบพลาดบ่ได้แหมครับ เนื้อร้านนี้แซ่บคัก เพิ่นฆ่าขาแล้วเพิ่นก็เอามาจั่งซี้แหมครับ นี่ครับเห็นบ่นี่ มีฮอด มีฮอดหำมัน นี่ไข่หำ เอาไปจุได้เดะครับ ไข่หำก็ดาย กินรอบนั้นก็โอ้ คักอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นตุตุจักหน่อย แต่ว่าก็แซ่บครับ <laughs> นี่ครับ มามาเฮ็ดแจ่วแล้วก็นำเลยครับนี่
จากเกาหลี มันตัวประเทศไทยดิ อ่าธรรมดาบ่คือเพชรซิลิน
เฮ็ดธรรมดา
เออดี
พ่อพ่อพ่อ ซื้อยังของไผ
อื้อหือ
อื้อ นี่ล่ะมันคัก
ผมเก่ง
กลัว
ผมปันเราเลย
เดี๋ยวนะ โอ้เสียงซอยคือปวดเลยว่ะ
อืมก็บ่หมด โอ้ที่มันเหมือนเขาหนาผมยอด มันสิบ่เข้มเด้เจ้าจะได้เพิ่มน้ำปลาอีก
อื้อ
เพราะมันผมแห้งมันสิบ่เข้ม
น้ำลายแตก เป็นไงครับ มาทานไป
โอ้ยบ่ต้อง พอแล้วนัวแล้ว
<laughs> นี่ ของแท้ แนวมันเข้ากัน
โอ้ย ผู้ใดเกรงใจเขาเลยเด้อ นี่ก็ได้ผู้ละคำ วันนี้เด้บ่ได้นี่เด้ได้ผู้ละคำตัวนี้แม่นั่น เอาไปตู้น้ำโอ้ตู้ว่าท่านนั้น ตีเปียบเอาแม่
เออ
โอ้เอาใส่ส่วนดอก
บุญตุบุญ
เอา
แล้วแล้วแล้วมา มาจู้แม่
เออ
บ่เสียง โอ้เป็นจะตายแต่เด้อ
โอ้เนื้อควายตัวนี้เนื้อควายเด้อ สุดยอดเด้อตัวนี้เด้อ
เออ ติดเขียงเลย
โอ้ยเนื้อตัวนี้นี่เนื้อซ้ำๆเนี่ย เนี่ย รู้จักว่ายังเนื้อตัวนี้แซ่บปานยังเด้อเนี่ยเด้อ เนื้อซื้อพูดมากพูดนึงได้ตอนนึงสิมันดีใจยังไงมันเนื้องามเป็นตอนแซ่บ
มาสิบ่มาขายของมาตุท่อนมันบอกย่านตุท่อนถ่า
จ้างกระบ่ถามาขายของเนาะ เอาแบบอนุบาลก่อน งวดหน้าขายของดีกว่าเอามัธยมบ่ทัน
งวดนี้คนเงียบเด้
อ่ามื้อนี้งวดนี้คนเงียบครับ
ตาต้องเอาเด้อครับ บ่ยอม
แค่นี้เอาเอาเอาพ่ออัน เรียกน้ำย่อยกัน
บ้านนี่กินน้ำมู
แต่ว่าเนื้องามๆครับ เนื้อนี่ สุดยอดปานเครือบวบครับ โอ้ คันเขียวเด้อเห็นเนื้อ อ๋อโอเคบันมาปอบผู้ใส่ผีใส่มา
อ๋อ
เอาอุ้มเอา
ว้ายเอาเลยครับ
โอ้ยตัวบน
ห้าสิบ ห้าสิบสี่สิบสามสิบมีหมด มีสามราคา